มุกเมโลเจออีกราย เก็บไว้ สิบ ปี เอาไปตรวจพบเป็นของแท้ น้ำหนัก เก้าสิบจุดสิบ กะรัต เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ นายปฏิพัฒน์ หัตถดล อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวัน ที่สภ.บางละมุง จังหวัดชลบุรี ได้นำมุกซึ่งเก็บไว้นาน สิบ ปี ไปตรวจที่สถาบันวิจัย และพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ สำนักงานใหญ่ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร และผลการตรวจสอบพบว่า มุกที่เจอเป็นมุกเมโลของแท้ เกิดจากธรรมชาติในหอยหายาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนัก เก้าสิบจุดสิบ กะรัต ซึ่งทางศูนย์ได้ออกใบรับรองมาให้เป็นการยืนยัน จึงได้รีบลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และนำไปเก็บในตู้เซฟธนาคารทันที